ไอ้
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะ
ชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
หน้าประตูยิงหน่อยหน้าประตูยิงหน่อย
ไม่ต้องชุบยากลงเลยลงเลยลงดิลงดิ
ลงเลย
ให้ผมไปลั่นเลยไหมล่ะ
เร็วลงมาเลยน้องไปเลยเลยที่ชนไป
มองได้มองอ่ะไฮไลท์ได้
ได้มงไฮไลท์มีไฮไลท์มีเลยต้องต้องมีไฮไลท์นะวันนี้ถ้าใครไม่มีโดนนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
ตายตายตรงนี้ตาย
เลยเลยไม่เปิดเดี๋ยวนี้
ขึ้นมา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 ทีเอสขึ้นมา
มีอะไรมีตัวจุ๊บหน่อยมีอะไรมีตัวจุ๊บหน่อยน้อง
ครับเตรียมลั่นต่อ
ชุบชุบเพื่อนด้วย
หน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อน
ตายตายเลยไปเลยไปเลย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเยอะ
จะไปต้าดูช่วยด้วยช่วยด้วยจะโดนปิดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เพื่อนเราเหมือนจะโดนนะนี่
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาเพื่อนมาดิเลยไง
บ้านเพื่อนเราจะโดนแล้วเพื่อนเราจะโดนแล้วเพื่อนเราจะหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
กูไม่ชุบกูอีโก้
หัวขาวแล้ว
ไม่ต้องชุบเพื่อน
อีโกอิ
ไม่ต้องชุบเพื่อนแต่กูชุบไปไลออนอยู่ ไม่ต้องชุบ
มีดมีด
ชุบหัวขาวแล้วชุบหัวขาวแล้ว
อีโกอีทของกูมันบอกให้กูเล่น
หน่อยนะครับใครตายเด้งหน่อย
อีโกอีทมันบอกให้กูเล่น
ชุบไปชุบไปชุบไปเตะชุบไปเตะชุบไป
อีโกอีทมันบอกให้กูเล่น มันบอกให้กูเล่น
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวชุบเองเล่นไปเล่นไป
กบกบ
ชุบเอง
กบเล่นน้องกบเล่น
แบระวังแบ
ตายตายตัวตายตายตัวชุบนี้ตาย
เล่นมีดดิกบเอ้ย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนหน่อย
ตัดให้ตัดตัดให้
ไอ้
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะ
ชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
หน้าประตูยิงหน่อยหน้าประตูยิงหน่อย
ไม่ต้องชุบ
ลงนะคนลงเยอะนะยังอยู่ยังอยู่ชิวๆเลย
มันชุบอยู่พี่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
เฮ้ยเทสตื่นมาชุบเพื่อนตื่นมาชุบเพื่อนด้วยตื่นมาชุบเพื่อนด้วย
ไม่ต้องชุบแล้ว
ไม่โอเลยครับไม่โอเลยเพราะว่าทำได้ทุกวันอยู่แล้วช็อตอย่างเงี้ย
โคตรเยอะเขาเกิดโคตรเยอะไอ้เหี้ยเปลี่ยนมีดของมีคม
หน่อยสไลด์หน่อยสไลด์ลงมาหน่อย
ตีหมด ตีหมด
เป็นของมีคมเจ๊เป็นของมีคมนะ
เปลี่ยนไม้เป็นตัวชุบเปลี่ยนไม้
อีโมอีโม
แทงกันเอง
เปลี่ยนไม้
ไก่เพื่อนนอนนะ
มันหนีมันหนีเข้าบ้านแล้วครับพี่
ไก่เพื่อนนอนนะ
ไล่กบมาดิกบดำ
ขอไปเอาน้ำแป๊บนึง
ลั่นไหมแค่นั้นแหละ
ไม่ได้กูไม่รู้
เอ้าอีเหี้ยกูจะแอค
ปื้ดชนหน่อยเดี๋ยวปื้ดบนเขา
มึงไม่เห็นธงเขาไงไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นธงเขา
มันถอดยังไงเนี่ยมันมาจากอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ได้หมดเลย
ตอนแรกมันไม่ใช่กระเป๋า
เอามึงใส่อยู่แล้ว
เด้งหน่อยเด้งหน่อยน้องน้องน้องเด้งหน่อยเนี่ยสมเนี้ยน้อง เอ้ย
มันไม่ใช่กระเป๋านี้เนี่ย
พี่มาดีมาซ้ำ
ติดเล่นไอ้เหี้ย
น้องเอ้ยเด้งกันหน่อยดิ
เออใจเย็นแท็กน้อง
ไม่เด้งเลยเนี่ย
นี่มันคืออะไรเนี่ยมันมาจากอะไรเนี่ยงงเลยเนี่ย
ใช่ป่ะพี่
ได้หมดเลย story เลย
เหมือน story ทำไมเขาทำไมเขายังไม่ตาย
ยากัน
พี่มา
เอาเอาเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
มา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 นี่จุกจุก
กระโดดลงหลังบ้านนะพี่
ปนปนปน
นั่นรุดนั่นรุด
เลยเห็นไหมนี่เนี่ย
นั่นรุด มีเต็นท์ด้วยคนนี้มีเต็นท์หนูมีตีฟรีด้วยเขาบอกตีฟรีด้วย
เป็ดมันเกินไปเปล่า
ตาย
สวยพี่สวย
ชุบเจอ
ผมหลังหน่อยผมจะกระโดดลงพี่
ยากัน
แท็กแท็กแท็กโดดลงมาแล้วพี่
ไม่เห็นของในตัวเขา
เขามีอาการเนี่ยก็ล้วงกันเลย
ตายไหมเนี่ย
ทุบแล้วนะไม่รู้ใครห่วงบ้าง
จะห่อหรือเด้อ
มีฮาคีนะถ้าจะกลางก็กลางเลยนะ
ผมกลางให้พี่ถ้าจะกลางบอกนะ
ห่อแล้วนะงั้นนะ
โอ้ยเหี้ยถ้ามึงห่อมันก็เออดิโอ เขาก็เออดิ
ดี
อย่างนี้เขาก็ไม่ได้จักรพรรดิดีโง่มึงก็ให้เขาไปดิ
ห่อยางพี่จูผมห่อนะ
เอายากันออกด้วยเอายากัน
ออกเปไปเลย
มันหนีไปแล้ว
อีแล้วเราห่อ
ไอ้เหี้ยใครจับให้เขามาเจอเราเนี่ยแม่งไม่สงสารอะไรแค่
ปล้นได้ทุกอย่างเลยเหรอวะพี่
เฮ้ยทำไมเขาเป็นเอ้า
พีระมิดมันปล้นได้ไหมพีระมิดเนี่ย
พีระมิดมันได้พีระมิด
ทำไมเป็นชุดเนี่ยพี่
มาแล้วนะพี่
ไหนมึงถอดเปเหรอ
ว้าพี่ห่อศพหาหาหารถกลับมาด้วย
เฮ้ยไม่ศพเป็นถุงเนี่ยเฮ้ย
มาแล้ว
ไอ้นี่ถุงอะไรเนี่ย
เอานิ้วกันแล้วเหรอ
เอาเร็วหารถกลับมาด้วย
สวย
แต่รถอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้พี่จูนี่นี่
รถอยู่ไหน
ไหนอ่ะเอาให้ละ
อันมาทันเปล่า
ให้ละ
อันแล้วตี
เลขอะไรครับ
ไปจบแล้ว
ไม่ได้ไม่ติด
แบบมั่ว
ชนะไปไปเลย
ไปกับใครอ่ะ พี่เต๋ยพี่เต๋ยอุ้มสองนะพี่เต๋ย
ออกได้เลย
แป๊บนึงนี่อยู่เอ้ามันคือห่อศพดำเปล่าวะ
เฮ้ยกูห่อผิดศพปะเปล่าวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ มันอันนี้สอง
เออว่ะ
ยังเหลือ
มีศพในบ้านคนนึงนะพี่ใครนั่งไปด้วยก็เอาหน่อย
รีเมคเลยได้ไหมครับเฮ้ย
แล้วมันจะเข้าไปยังไงอ่ะ
กัดลิ้นก็ได้ครับ
รีเมคเลยครับรีเมครีเมคเลยสี่หกสองครับสี่หกสองไม่ต้องแทงครับรีเมคได้เลย
เอ้า
ไปไหน
กระเป๋าสี่หกสองครับ
มีมีในบ้านมันศพหนึ่งนะไอ้
อ้าวแล้วรถมึงมีไหนอ่ะ
เสียงไอ้บ๊อบไม่เหรอวะ
ทิ้งศพให้อ่ะ
ห่อศพละห่อศพอันไหนครับ
ห่อห่อดำครับห่อดำ
เดี๋ยวนี่วิญญาณ
ผู้หญิงมัน
ออกมาจากหม้อ
เสื้อแดง
เอาพี่เต๋ยเอากูไปด้วย
ใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพ
ไม่มีรถ
ผมไปขอวิชามาจากไอออนมา
พี่มาตินไปด้วย
พี่ไม่มีรถเหมือนกันน้อง
พวกเด็กขี้อ่ะ
ไม่มีรถ
พี่ไม่มีรถ
นี่คืออะไร
ใช่ใช่ใช่มามามา
เอากันเล่น
พี่อยู่ไหน
เอ้าเทสลาใครเนี่ย
พี่
ถ้าเราติดคุกเราติดกี่นาทีวะพี่
เทสลาใครอ่ะ
story จริง
โอ้ยเฮียโดนปรับจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ฟังกูนี่ไม่ใช่กิจกรรมนี่เป็น story จริง
กูอยู่ในวงกูอยู่ในวงน้องออกไปออกไปโดนเรียกพี่โดนเรียก
เอ้าผมโดนยิง
โดนโดนโดนเรียกพี่
ตำรวจโดนยึดอาวุธไหม
เหมือนเดิม
ตำรวจออกไปนะอย่าไปยิงตำรวจ
เพื่อนมันอยู่ข้างนอกด้วยเหรอวะเฮ้ยชนดิ
โดนเอาศพไปแล้วนะโดนยิงเอาศพ
อยู่บนเขาอ่ะ
โดนยึดปะ
ปืนไม่เห็นเพื่อนมันเหรอ
ฮัลโหลครับผมโดนยางแบบ double cheese ครับขอคนช่วยด่วนเลย
ตรงไหนตรงไหนครับน้องขอแค่พูด
ตรงตรงเขาอำนวยครับเขาอำนวยขอด่วนเลยครับ
โดนต่อไปครับโดนต่อไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปช่วยครับท่าน